This is the Brain Tenders Podcast, a slow sip of thought and empathy.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Brain Tender ครับ เมื่อสัปดาห์ก่อน ผมเดินผ่าน BTS เห็นคนมากมายเดินสวนกัน แต่ไม่มีใครมองหน้ากันเลย ทุกคนจ้องจอ เลื่อนนิ้ว แล้วก็เดินผ่าน จนผมคิดขึ้นได้ว่า นี่มันเหมือนฉากในซีรีส์เรื่องหนึ่ง คนที่ยังมีชีวิตเดินผ่านกัน แต่ไม่มองตากัน เพราะกลัวว่าถ้ามอง ถ้าเห็น เราอาจต้องรู้สึกอะไรบางอย่าง คำถามคือ ในโลกที่กติกาเริ่มหายไปทีละน้อย ผู้คนเริ่มเย็นชาแบบวันนี้ เราจะยังเหลืออะไร ให้ยืนยันว่า เรายังเป็นมนุษย์ ซีรีส์ที่ผมพูดถึงคือ The Walking Dead ครับ และสิ่งที่น่าสนใจคือ ในซีรีส์นั้นศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ซอมบี้ที่เดินวนเวียนอยู่ข้างนอก แต่มันคือความตายที่คืบคลานเข้ามาข้างในหัวใจเรา เราเห็นร้านสะดวกซื้อร้าง มีผู้รอดชีวิต 3-4 คนแย่งอาหารกัน ไม่มีใครสบตา เราเห็นเด็กคนหนึ่ง นั่งกอดเข่าที่ขอบฟุตบาท มองพื้น ไม่ร้องไห้ เพราะน้ำตามันแห้งไปนานแล้ว เราเห็นกลุ่มคนที่ยังหายใจ เถียงกันว่า ใครควรที่จะถูกทิ้ง ราวกับกำลังตัดสินใจว่า จะทิ้งกระเป๋าใบไหนที่ไม่ใช่ชีวิตคน ในวันที่ไม่มีกติกาถูกผิดแน่ชัด มนุษย์ค่อยๆกลายเป็นเครื่องจักรเพื่อเอาตัวรอด โดยที่ไม่ต้องติดเชื้อซอมบี้เลย นี่คือภาวะที่เรียกว่า Moral Void หรือช่องว่างทางศีลธรรมครับ มันคือช่องว่างที่กลืนความเป็นคน ก่อนที่ฝูงซอมบี้จะกลืนเราซะอีก ถ้าเรามองผ่านเลนส์ของระบบและสังคม สิ่งที่เราเห็นใน The Walking Dead คือสภาวะ Alienation หรือภาวะความแปลกแยก ในโลกที่พวกเขาพยายามอยู่รอด เราเห็นคนที่ยังหายใจ แต่ก็ไกลจากความเป็นมนุษย์มากขึ้นทุกวัน วิถีชีวิตของพวกเขา เหลือแค่การเฝ้ายาม การเปิดปิดประตูค่าย และการแลกเปลี่ยนสิ่งของเครื่องใช้ นี่คือการแปลกแยกจากความเป็นมนุษย์ของตนเอง เมื่อกติกาและความไว้ใจในสังคมเริ่มค่อยๆหายไป เรามองกันและกันเป็นสิ่งของ เป็นอุปสรรค และเป็นทรัพยากร เราไม่ได้ถามคนอื่นแล้วว่า คุณรู้สึกยังไง แต่เราถามว่า คุณทำอะไรให้กับเราได้บ้าง เราไม่ได้มองแล้วว่า เขาต้องการความช่วยเหลือไหม แต่เรามองว่า เขาจะเป็นภาระกับเราหรือเปล่า ในมุมนี้ ซอมบี้จึงไม่ได้เดินเข้ามาหาเรา แต่เกิดขึ้นในใจของคนที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้รอด ในสังคมแบบดิสโทเปีย และต่อมา หากเรามองผ่านเลนส์จิตวิทยา เราจะเจอกับความเจ็บปวดที่ลึกกว่านั้น มันคือความตายด้านทางอารมณ์ ในซีรีส์เรามักเห็นใบหน้าของตัวละครที่นิ่งเกินไป เวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องยากๆ เราเห็นมือที่เคยสั่นในครั้งแรก เมื่อต้องฆ่าสิ่งที่เคยเป็นมนุษย์ แต่วันนี้มันหยุดสั่นไปแล้ว ภาวะแบบนี้มักเกิดจากภาวะตัวตนที่โดดเดี่ยวของตัวละคร นี่ไม่ใช่ความเหงาเหมือนกับการไม่มีเพื่อน แต่มันคือความรู้สึกที่ว่า ต่อให้มีคนอยู่รอบตัวเราเป็นสิบ เราก็ยังรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราในส่วนลึกของเราจริงๆ ว่าข้างในมันพังทลายแค่ไหน นานวันเข้า หัวใจจึงเลือกที่จะชาเพื่อเอาตัวรอดจากมัน มันคือการปิดสวิตช์ความรู้สึก เพราะการที่เรารู้สึกมันเจ็บปวดจนเกินไป คำถามคือ ถ้าการชาเป็นเพียงการจำศีลทางใจ แล้วใครล่ะครับ ที่จะปลุกหัวใจดวงนี้ให้กลับมาได้ แล้วถ้าผมบอกว่ามีชายคนหนึ่ง ที่เคยอยู่ในความมืดแบบนี้มาก่อน แล้วเขาเลือกที่จะปลุกหัวใจดวงนี้ให้กลับมา ด้วยเพลงที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตนเอง จนกลายเป็นภาพตัวแทนแห่งความกบฏของหนุ่มสาวในยุค 70 คุณคิดถึงใครครับ ถูกแล้วครับ ชายคนนั้นคือ John Lennon ครับ เลนนอนไม่ใช่แค่ภาพร็อกสตาร์เท่ๆบนเสื้อยืด แต่เขาคือมนุษย์ที่แตกหักมาตั้งแต่เด็ก ถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง เห็นแม่ตายต่อหน้า และถูกบีบให้เป็นเดอะบิทเทิลที่สมบูรณ์แบบ ทั้งที่เขาพังยับจากข้างใน แต่แทนที่เขาจะปิดหัวใจ เขากลับเลือกเปิดมันออกมาให้โลกเห็น เขาร้องว่า แม่ แม่เคยมีผม แต่ผมไม่เคยมีแม่เลย และเขาก็ไม่กลัวที่จะตะโกนว่า ใครก็ได้ ช่วยผมที จากความเจ็บปวดส่วนตัว สู่ความงามของบทเพลง เขาเปลี่ยนความเปราะบาง ให้กลายเป็นความซื่อสัตย์ที่โลกจำได้ เขาเปลี่ยนความเจ็บปวด ให้กลายเป็นเสียงของคนทั้งยุคที่ไม่กล้าพูดความจริง และเขาก็เปลี่ยนความว่างเปล่าในหัวใจ ให้กลายเป็นดนตรี ที่ทำให้คนนับล้านรู้สึกว่า ฉันไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว ในโลกดิสโทเปียแบบ The Walking Dead เลนนอนคงไม่มีแผนรอดชีวิต10ข้อให้ แต่เขามีสิ่งที่ทรงพลังกว่า เขามีจินตนาการ จินตนาการว่า ถ้าเรากลับมามองกันและกันเป็นคน ไม่ใช่ภัยคุกคาม ไม่ใช่ทรัพยากร เป็นมนุษย์ที่กลัว ที่เจ็บ ที่หวัง และฝันถึงโลกที่ดีกว่า แค่นั้น โลกที่โหดร้ายใบนี้ ก็อาจนิ่มนวลลงได้ ทีนี้ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราเอาสายตาของเลนนอน ไปมองโลกของ The Walking Dead ใหม่ เราจะเห็นอะไร ฉากที่ 1 ประตูที่ปิดสนิท ใน The Walking Dead การเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเข้ามา มันคือการเสี่ยงตาย แต่ การไม่เปิดประตูเลย มันก็คือการตายในอีกแบบหนึ่ง นั่นคือการตายทางใจ เลนนอนคงไม่ได้บอกให้เราไว้ใจคนง่ายๆหรอกครับ เขาไม่ได้นาอีฟขนาดนั้น เขารู้ว่าความไว้ใจมีราคาและต้นทุน แต่เขาเลือกที่จะซื่อสัตย์กับความกลัวของตัวเองก่อน เพราะเมื่อเรายอมรับว่าเรากลัว เราถึงจะเห็นว่าคนที่ยืนอยู่อีกฝั่งของประตู เขาก็กลัวเหมือนกัน และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจ ฉากที่2เลือกระหว่างถูกกับรอด ในซีรีส์เราเห็นตัวละครต้องเลือกระหว่างทำในสิ่งที่ถูกกับทำในสิ่งที่รอด และคำถามก็คือ ในโลกที่ไม่มีใครตัดสินเราแล้ว เราจะรู้ได้ยังไง ว่าเรายังเป็นคนดีอยู่หรือเปล่า เลนนอนคงจะบอกว่า คุณไม่ได้เป็นคนดีจากผลลัพธ์ แต่คุณเป็นคนดี จากการที่คุณยังรู้สึกได้ว่า ความดี มันยาก มันเจ็บ และบางครั้ง คุณก็ต้องทำในสิ่งที่คุณไม่อยากจะทำ การที่คุณยอมรับว่า ฉันกลัว ฉันโกรธ และฉันก็อ่อนแอ แล้วยังเลือกที่จะทำในสิ่งที่ไม่ทำให้หัวใจคุณชาลงไปอีก นั่นแหละครับ คือความกล้าหาญที่แท้จริงของคนที่ยังมีลมหายใจ ฉากที่ 3 เสียงเพลงในความมืด รู้ไหมครับ ว่าความหวังในโลกที่ล่มสลายหน้าตามันเป็นยังไง บางทีมันอาจเป็นปณิธานของนักต่อสู้อย่างคานธีที่ผมเคยพูดไปแล้ว หรือบางทีมันอาจเป็นแค่เสียงของใครสักคน ที่นั่งดีดกีตาร์คอร์ดเดียวซ้ำๆในค่ำคืนที่เงียบสงัด มันคือเสียงเบาๆที่กระซิบว่า เฮ้พวก เรายังอยู่ด้วยกันนะ เสียงเพลงเพลงหนึ่ง ไม่ได้เปลี่ยนโลกในชั่วข้ามคืนหรอกครับ แต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนโลกภายในของเรา และมันก็ปลุกหัวใจที่เริ่มชาให้กลับมารู้สึกอีกครั้ง ทำให้ใจเรายังเต้นอยู่ สร้างสรรค์ได้ หวังได้ และทำให้เรายังเป็นมนุษย์ได้ หากคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณคงถามผมว่า แล้วมันเกี่ยวกับเราในวันนี้ยังไง จริงอยู่ครับ โลกของเราในวันนี้อาจไม่มีซอมบี้ แต่เรามี Moral Void ในอีกรูปแบบหนึ่ง เราอาจไม่ได้อยู่ในห้างร้างเหมือนในซีรีส์ แต่เราอยู่ในฟีดโซเชียลมีเดียที่ไหลไม่หยุด ซึ่งมันไม่ได้ขายแค่สินค้า มันขายความรู้สึกของเราด้วย เราเห็นข่าวร้าย เลื่อนผ่าน เราเห็นดราม่า เลื่อนผ่าน เราเห็นโศกนาฏกรรม เลื่อนผ่าน จนในที่สุด เราก็ชินและชา เราเห็นคนทะเลาะกันในคอมเมนต์ โดยไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำ เหมือนกับผู้รอดชีวิตในซีรีส์ ที่แย่งอาหารกันโดยไม่สบตา เราวัดคุณค่าของคน ด้วยคำพูดเท่ๆอย่าง productivity เมื่อสะดุ้งตื่น เราก็พบกับความจริงว่า ที่แท้เรากำลังโดดเดี่ยวท่ามกลางคนนับล้าน และนี่คือค็อกเทล3แก้วที่ผมผสมมาเพื่อดึงความรู้สึกของคุณกลับมา ท่ามกลางโลกที่เย็นชาครับ แก้วที่1รับรู้ความรู้สึกปัจจุบัน บางทีเราไม่ต้องหลับตาทำสมาธิก็ได้นะครับ แค่หยุดสักครู่ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันรู้สึกอะไร เหนื่อยไหม สับสนไหม หรือแค่เฉยๆ แค่ถาม ไม่ต้องตอบ เพราะการยอมให้ตัวเองรู้ว่ากำลังรู้สึกอะไร มันคือความซื่อสัตย์ต่อใจของตน ในแบบที่เลนนอนทำกับดนตรีของเขาเช่นกัน แก้วที่2รู้สึกถึงความอบอุ่นในอดีต ลองนึกถึงของสักชิ้นที่คุณเคยพกไว้ อาจจะเป็นปิกกีตาร์ ภาพของครอบครัว หรือของที่แฟนเคยให้ แค่นึกถึงก็พอครับ ไม่ต้องหยิบมันออกมาจริงๆ ของชิ้นนั้น มันอาจไม่ได้มีคุณค่าในตลาด แต่มันก็มีค่าพอที่จะดึงความรู้สึกดีๆในใจคุณ ให้กลับมาได้เสมอ และถ้าคุณยังรู้สึกถึงมันได้ ก็แปลว่าคุณยังมีความทรงจำที่อบอุ่นอยู่ในตัว และยังไม่กลายเป็นซอมบี้ไปนั่นเอง แก้วที่ 3 ทวงคืนฟีดของคุณ 15 นาทีต่อวัน เริ่มได้เลยวันนี้ วันนี้ลองลดการเลื่อนฟีดแบบไร้จุดหมายลง 15 นาที แล้วใช้ 15 นาทีนั้น เปิดเพลงที่ฮีลใจคุณ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงดัง หรือเพลงที่คนอื่นชอบ ขอแค่เป็นเพลงที่ทำให้คุณยังจำได้ว่า คุณยังเป็นคุณ เพลงที่เตือนว่า คุณเคยรู้สึก เคยหวัง หรือเคยฝันในสิ่งที่สังคมบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ นี่คือ ritual เล็กๆ ของ The Brain Tender ที่ผมฝากไว้ครับ ลองทำดูสัก 7 วันนะครับ ทำแล้วรู้สึกยังไง มาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมขอให้คุณมั่นใจไว้อย่างว่า แม้ปัจจุบัน โลกจะดูโหดร้ายกับเรามากขึ้น แต่ถ้าใจของคุณยังไม่ตายด้าน และกล้าที่จะฝันถึงวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า Imagine ของจอห์นยังคงเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย จากประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ล้วนเกิดจากการฝันถึงพรุ่งนี้ที่ดีกว่าทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ และถ้าคุณมีเพลงหนึ่งเพลง ที่เคยพาคุณผ่านคืนที่ยากลำบาก ลองทิ้งชื่อเพลงนั้นไว้ในคอมเมนต์ ผมอยากฟังเรื่องราวของคุณบ้างครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับ The Brain Tender สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ